เคยมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ จะซื้อกุญแจไปล็อกนะครับ ตู้เติมเงิน เครื่องซักผ้า ตู้น้ำมัน แล้วก็พวกตู้หยอดเหรียญทั้งหลาย แล้วก็ต้องซื้อกุญแจอย่างเงี้ย แล้วก็ไปซื้อไปหลายๆอัน ทีนี้กุญแจเนี่ยแต่ละชุดมันก็จะมีชุดของมันไว้ไขแต่ละดอก เราก็ต้องพกไปหลายๆดอก ถูกไหมครับ ทีนี้มันก็จะมีกุญแจระบบ Master Key เนี่ย อ่า แบบนี้ อันนี้ชุดหนึ่งสาม มีแม่กุญแจสามอัน อันนี้มีแม่กุญแจทั้งหมดห้าอันนะครับ ก็มีกุญแจดอกเดียวไขได้หมดเลยนะครับ ทั้งห้าอัน ทีนี้บางคนก็อาจจะกลัวนะครับว่า โอ้ เดี๋ยวให้กุญแจไป เดี๋ยวลูกน้องไปไข ไขได้หมดเลย มันก็จะมีแบบแยกอิสระนะครับ ก็คือมี master key อันหนึ่ง แล้วก็จะมีกุญแจลูกนะครับ ที่ไขแม่กุญแจชุดของมันเลย เพราะฉะนั้นแอดมินหรือเจ้านายถือแต่อันนี้ซึ่งมีสิทธิ์ไขได้ทุกตัวเลย ส่วนลูกน้องคนหนึ่งก็อาจจะให้รับผิดชอบดูแลตู้ใดตู้หนึ่งนะครับ ก็จะมีลูกกุญแจไขแต่ละอัน อย่างนี้ก็ได้ครับ